สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับเข้ามาสู่ช่องอะไรคะนั่นคือจิ้นให้รู้ด้วยฟินนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับการreaction แล้วก็ recap เพลงเป็นไรไหมนะคะของพี่ต้าอู่นะคะ ก็วันนี้นะคะแบบเราก็ฟังไปแล้วแหละคือเราแบบอดใจไม่ไหวนะทุกคนแต่ก็จะมา react ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราบอกก่อนว่าเราดูไปแล้วนะคะ แต่ก็จะมาเก็บรายละเอียดบางส่วนแล้วก็จะมา recap ไปด้วย ตอนแรกว่าจะมา recap เฉยๆแต่คิดว่าถ้าทำการ recap ก็เหมือน react อยู่ดี ก็เลย react อีกรอบแล้วกัน แต่ความจริงคือแบบดูไปแล้วนะคะ ก็คือแบบเพราะมากๆเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ไปเห็นแบบ ขนาดแบบดูไปแล้วเนี่ยแบบการพูดยังตื่นเต้นเลยอะคือเราบอกตั้งแต่แบบแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เราดูรายการ789แล้วว่าเราชอบเสียงพี่MARCkrisกับ COPPER ร้องเพลงด้วยกันมาก แล้วอันนี้มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่ complete นิดนึงสำหรับตัวเรานะ แล้วแบบ แล้วมีเสียงพี่ต้าอู่ด้วยก็คือแบบเป็น3คนที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วกลมกล่อมมากๆนะคะ ก็ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ตื่นเต้นเนาะดูไปแล้วนะเนี่ย คนกดดูไม่ได้อะ <laughs> iPad แกงละ ดูดิแค่ขึ้นต้นก็แบบ
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉัน
เสียงละมุนมากอะโอ้
ใจเท่าไร
my god
ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรแต่เธอลองมองดวงตาแปลภาษาคนรู้ใจ
ดูดิแววตาพี่มาร์กอะมีความสุขมากเลย
เธอคงเข้าใจกัน
เขาเป็นคนที่แบบเวลาร้องเพลงแล้วแบบสัมผัสได้เลยว่ามีความสุขมาก
เป็นไรไหม
โอ้ย
ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
เป็นสองคนที่ใช้สายตาดีมากๆ
ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร
อาจจะมีร้องตามเพลงไปบ้างนะทุกคนเพราะว่า
ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ
แบบฟังเยอะจนแบบจนร้องได้อะ
เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป พลาดทำอะไรให้เธอรู้
โอ้ย eye contact ดีมาก
เป็นไรไหม ถ้าเขาช้ำไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอก
โอ้ยสายตาแบบ
เธอ全心全意爱你
อยากเอามาตั้งที่ใหม่ แสงมันจะได้แบบเข้าอะ
ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รั ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก
โอ้โหสายตาเกินไปคอปเปอร์
เธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจ
แปลภาษา ของดวงใจ
เธอคงเข้าใจกันสักวั
และเป็นบุคคลที่แบบร้องเพลงแบบ
น
คือแบบยิ้มตลอดอะ
เธอมีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
ดีพี่มาอ่อนโยนมาก
เธอก็ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
แต่เธอไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นได้ไง หากเขาเพ้อไป เธอทำอะไรให้เธอรู้
มีความสุขเนาะ เป็นเพลงเศร้าที่มีความสุขมากเลย
ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว
โอ้ย inner น่ะ
อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตา
โอ้โหสายตา
บอกว่ารักเธอ
แล้วแบบเขาสื่อสารกันดีมากเลยนะ
ถ้าวันหนึ่งจะได้รู้
โอ้ยสายตาพี่มา
ถ้าฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปลืมเก็บรักไว้ข้างใน เธออย่าโกรธกันเลยได้ไหม
ที่สุด เป็นไรไหม
เป็นไรไหม เธอมีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
ชอบมาก ดูดิสายตาดีโอ้ my god
เธอก็ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
เหมือนแบบสื่อสารว่าแบบ เราร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ไม่ได้ดีสักเท่าไร
ปลอดภัยเนาะ
ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ
inner ดีมากเลยอะเสียงก็ดีมาก
เป็นไรไหม
เป็นสามเสียงที่เข้ากันมาก
หากเขา
กลมกล่อมมาก มีบุญวาสนามากที่ได้ฟัง
ทำอะไรให้เธอ
<laughs> ขอบคุณนะ
เป็นไรไหม
แล้วขึ้นแบบโอ้โห
ถือสาได้ไหม
ขึ้นสูงแต่ยิ้มแบบโอ้โห เหมือนสบายสบาย โอ้ โอ้ my god อุทานอะไรออกมา <laughs> โอ้ my god คืออะไร โอ้ยสายตาคอปเปอร์สายตาพี่มาร์คสายตาพี่ตาอูมันเกินเรื่อง โอ้โห เก่งมาก ภูมิใจในตัวพวกคุณนะคะ นี่จบเพลงปุ๊บเลิกลากไม่ไหวนำทีมโดยคอปเปอร์ ยิ้มยิ้มยิ้ม เก่งมากลูก เยี่ยมมากลูก ดีเลิศ
ผิวดู glow ใสได้ 9 ใน 10 ของคนทำทรีท
ฟังไม่ไหว คือแบบทุกคน มันแบบว่า มันเวอร์มากปะ มันแบบมันเวอร์มากนี่ขนาดเราดูไปแล้วนะนี่เรายังแบบตอนนี้ดูอีกรอบเราก็ยังแบบอินมากมากนะทุกคน คือแบบไม่รู้ทำไม แต่แบบรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกนะเสริมสร้างพลังแบบ การขับกล่อมมากแบบ เคยเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราได้ฟังอะไรเพราะๆแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบ เออชีวิตมันแบบมีสีสันเนาะชีวิตมันแบบเอ้ยอร่อยเนาะมันแบบอะไรอร่อยคืออะไร ก็คือแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเพลินมากแล้วก็เพราะมากนะคะแล้วเป็นเพลงที่แบบเรารู้สึกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบให้ความบวกมากเลยนะหมายถึงว่าแบบ มันจะมีความเศร้าอยู่ในเนื้อหานะมันมีความผิดหวังอยู่ในนั้นแต่ว่าพอฟังเวอร์ชันเนี้ยเราในส่วนตัวนะเรารู้สึกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ มีความหวังอะถึงแม้ว่ามันจะแบบมีความผิดหวังแต่ว่าในความผิดหวังนั้นมันแบบมันเคยมีความสุขมาก่อนแล้วมันก็แบบ มันก็เสริมสร้างให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรนะแบบ เหมือนปลอบใจตัวเองอะแต่เป็น feel ที่แบบรู้สึกได้พลังบวกคือความเศร้าอะมันน้อยกว่าความแบบความสุขอะทุกคนมันเลยรู้สึกว่ามันไม่เศร้าขนาดนั้นใช่แต่มันเจ็บอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าการที่แบบมีความรู้สึกดีกับใครแล้วแบบ รู้สึกว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ไหมหรือแบบ อะไรเงี้ยแล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าแบบ เป็นไรไหมอะไรเงี้ยแบบ มันแบบมันเหมือนมันมีความเศร้าแต่มันมีความสุขด้วยไม่รู้สิแต่เราฟังเพลงนี้แล้วดูเวอร์ชันนี้แล้วเรารู้สึกยิ้มตามมากๆแล้วรู้สึกว่า เออบางทีแบบความเศร้ามันก็ทำให้คนดิ่งใช่ไหมแต่บางทีมันก็ทำให้คนมีความสุขได้เหมือนกันนะ การที่แบบได้เสพอะไรที่แบบเพราะๆอะไรที่แบบรู้สึก จินตนาการแบบไปได้ไกลอะไรเงี้ยเราชอบเนื้อเสียงของทั้ง3คนมากๆแล้วก็เป็นโทนเสียงที่แบบ ไม่เหมือนกันคืออันนี้ส่วนตัวนะเรารู้สึกว่าถ้าสำหรับพี่ต้าอู่ก็คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบร้องเพลงแบบมันเหมือนมันไม่มี limit มันแบบมันพุ่งไปเลยแล้วแบบเสียงเขาแบบมีพลังมากๆแล้วเราก็สัมผัสได้ตั้งแต่ที่แบบว่า เขาอยู่วงลาดวันแล้วก็แบบนั่นแหละคือเขาเป็นแบบนั้นมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมีศักยภาพแล้วก็พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างผ่านมาจนมาถึงวันนี้แล้วก็คือแบบไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรแล้วคือสิ่งที่แบบต้าอู่เป็นคือแบบ มันคือเพราะมันคือแบบมหัศจรรย์มากๆแล้วก็เสียงแบบทรงคุณค่ามากๆมีพลังมากๆนะคะส่วนสำหรับพี่มาร์คเรารู้สึกว่าพี่มาร์คเป็นคนที่แบบร้องเพลงไหนก็มีเสน่ห์ร้องเพลงไหนก็แบบ น่าฟังไปหมดแล้วรู้สึกว่าเขาจะมีลูกเล่นบางอย่างแล้วแบบมีสายตาที่แบบเวลามองแล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยเราเคลิบเคลิ้มไปกับคนคนนี้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้เราแบบเข้าไปอยู่ในเพลงนั้นๆของเขาได้ดีมากแล้วเนื้อเสียงเขาแบบถ้าเป็นป่าก็คือหลงทางเข้าไปเลยแบบพร้อมใจที่จะหลงนะตั้งใจที่จะหลงไปกับเสียงเขาเลยคือแบบ เสียงเขาเรียกเราให้ไปอย่างนั้นได้เลย อันนี้คือตามหลักตามจริงที่แบบเรารู้สึกว่าพี่มาคือคนคนนั้นมากๆนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่า COPPER อ่ะเป็นคนที่แบบเสียงหวานมากแบบหวานมากแล้วยิ่งแบบ inner น้อง ในเวอร์ชันเนี้ยคือเป็น inner ที่แบบ ชวนให้เรารู้สึกว่าเหมือนเขาหลงรักใครสักคนจริงๆอะแล้วแบบถามคนคนนั้นว่า เป็นไรไหมแบบแล้วแววตาที่เขาสื่อสารอะมันเป็นแววตาที่แบบ อยากจะลองรักคนนี้ดูอะแม้จะรู้ว่ามันอาจจะไม่สมหวังแต่ว่าขอลองได้ไหมแบบรู้ว่ามันอาจจะแบบ มันอาจจะผิดหวังแต่ว่าขอลองก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยมันเป็น feel ที่เรารู้สึกว่าถึงมันจะแบบ มันครึ่งๆกลางๆแต่ว่า ในความรู้สึกถึงจะมีความทุกข์นั้นแต่ว่า มันก็ยังดีใจอะดีใจที่แบบอย่างน้อยเราก็ได้ลองอะไรเงี้ยมันเป็นเสียงที่แบบ เติมความสุขนิดๆให้กับเราแล้วก็น้องร้องแบบมีความสุขมากแล้วก็เวลาขึ้นเสียงสูงอะไรอะคือแบบมีรอยยิ้มตลอดเวลาแล้วก็มันสว่างไปหมดเลยเหมือนที่แบบพี่ฮาร์ดเคยบอกว่า COPPER เป็นบุคคลที่แบบบอกพี่ฮาร์ดว่าถ้าร้องเพลงแล้วแบบว่าแล้วยิ้มไปด้วยมันจะทำให้เพลงสว่างขึ้นซึ่งมันสว่างขึ้นจริงๆทุกคนมันแบบมัน shine มันบวกมากๆแล้วก็เสียงน้องอ่ะเอื้อนแล้วแบบโอ้โห เพราะมากๆแล้ว inner แบบทุกคนดีมากแล้วการส่งสายตาดีมากแล้วเหมือนแบบน้องน่าจะมีความแบบตื่นเต้นด้วยนิดนึงแล้วก็น้องอ่ะส่งสายตาแบบให้กำลังใจกับพี่มาร์คตลอดคือแบบจะสังเกตเห็นว่าเขาสองคนแบบมีสายตาส่งถึงกันตลอดซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่แบบอบอุ่นมากแล้วก็เรามองว่าแบบ เขา support กันมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจ ในการทำอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันมากๆซึ่งส่วนตัวแล้วเราชอบเสียงทั้งคู่มากแล้วยิ่งแบบมาบวกกับเสียงต้าอู่ซึ่งแบบเป็นเจ้าของเพลงที่แบบโอ้โหร้องเพลงได้เพราะมากๆมันยิ่งทำให้เราประทับใจมากๆแล้วก็อยากให้แบบเขาแบบได้ร้องเพลงแบบ เยอะๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบหวังว่าจะมีโอกาสแบบในเพลงถัดๆไปนะคะแล้วก็รอน้องๆแบบ เดบิวต์อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็ชื่อวงอยู่นะคะก็วันนี้มีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยทุกคนคือแบบ หูก็เพราะมากจริงๆแล้วก็แบบรับประกันคุณภาพยังไงก็ไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะ ก็นั่นแหละเราฟังจนแบบเราร้องได้แล้วแล้วก็บางทีอะตอนเผลอแบบ เผลอดูอะก็เผลอร้องใส่เต็มนะคือร้องเป็นเสียงทุกคนเลยคือแบบเอื้อนถึงไหนก็เอื้อนถึงนั่นไปเลยแล้วแบบจนแบบประมาณรอบที่3รอบที่4เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงเริ่มไม่ไหว <laughs> คือแบบถ้าเราร้องแบบเวอร์ชันเต็มแล้วแบบร้องตามทุกคนร้องอ่ะ คือเขาแบบเสียงทรงพลังมากนะคะแต่ละคนก็เก่งกันมากๆค่ะแล้วก็ฝากไปดูน้องๆกันเยอะๆนะคือแบบทุกคนมันแบบ มันคือเสียงที่แบบ ฟังก่อนนอนก็คือแบบนอนหลับฝันดีนะคะยังไงก็ฝากไป support แล้วก็ดูน้องๆด้วยนะคะก็เรารักเด็ก789มากนะคะแล้วก็เราชอบเสียง พี่MARCkrisกับ COPPER มากๆยังคงย้ำอย่างนั้นเสมอแบบทุกครั้งที่แบบได้เสพงานน้องก็คือมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจเสมอที่แบบ เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบได้เชียร์น้องมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็จะ support น้องต่อไปเรื่อยๆหวังว่าทุกคนจะแบบ ช่วยกัน support น้องๆแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะทุกคนบ๊ายบายฝันดีนะคะ ไปฟังเพลงกันเยอะๆนะพี่ต้าอู่เก่งมาก จิ๊บ